การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแมวตัวหนึ่งชื่อว่ามะลิ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ทุ่งนามะลิเป็นแมวขี้สงสัยและชอบสำรวจสิ่งรอบตัววันหนึ่งขณะที่มะลิเดินเล่นตามทางเธอได้พบกับนกตัวเล็กๆ ที่บินตกลงมาเพราะเจ็บปีก เจ้าเป็นอะไรไปหรือ มะลิถามด้วยความสงสัย ข้าบินตกลงมาข้าปวดปีกมาก นกน้อยตอบเสียงอ่อนล้า มะลิจึงอาสาช่วยนกน้อยโดยพาไปที่ต้นไม้ใหญ่ในหมู่บ้าน ซึ่งมีรังเก่าของนกอยู่เธอใช้ขนนุ่มของตัวเองสร้างรังใหม่ให้กับนกน้อยพานกน้อยขึ้นไปพักในรังนั้น และดูแลจนกว่าปีกของนกจะหายดี หลายวันผ่านไปนกน้อยก็สามารถบินได้อีกครั้งก่อนจากไปนกน้อยพูดกับมะลิว่าขอบคุณที่ช่วยข้านะ จากนั้นนกน้อยก็บินขึ้นไปบนฟ้าทิ้งเสียงเพลงเพราะๆไว้เป็นคำขอบคุณมะลิรู้สึกอิ่มเอมใจ และได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือเพื่อนฝูงทำให้หัวใจของเธออิ่มเอมกว่าการได้เล่นหรือสำรวจโลกเพียงลำพัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความเมตตาจะนำมาซึ่งมิตรภาพและความสุขที่แท้จริง